เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Cookie Run Kingdom เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาเปิดกาชาน้องชูครีมนะฮะ หลังจากเขาเรียกว่าตุนคบเพลิงคบไฟคบใจมาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็เขาเรียกว่าไม่มากไม่มายนะฮะ สามพันเก้าร้อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่ามาเปิดกันแบบให้มันดึงเชงกันได้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ใครมาดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ กดแชร์ไม่เป็นไรแต่กดติดตามอยากให้กดนะครับ กดไลค์กดก็ได้ แต่ก็อยากให้กดอยู่ดี <laughs> โอเคก็เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกความดีใจหลังจากที่ผ่าฟันคุดไปแผลหายเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะ ก็เลยเขาเรียกว่ากลับมาอัดคลิปกันดีกว่าครับ เนื่องจากสายสาระไม่มีก็เป็นสายกาชาล้วนๆไปเลยแล้วกันนะครับ ป้ายังไงอย่าลืมกดกันด้วยนะจ๊ะ เอาละครับวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่า เอาให้กดผิด <laughs> เริ่มเริ่มมาก็ล้างไม่ดีแล้วเดี๋ยวนะ เออตรงนี้สิวะ โอเคฮะ ก็ตรงนี้มีกิวเรียบร้อยแล้วเนอะใครประสงค์จะเข้ามา อ้าวชิบหายกิวเต็มเต็มตรงไหนวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ทิ้งทิ้งชื่อไว้แล้วกันมันน่าจะมีคนเข้าได้แหละ เพราะว่าไม่ได้ดูกิวมาสักพักเลย <laughs> เริ่มมาก็ฮาเลย โอเคฮะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดเขาเรียกว่าหาน้องชูครีมกันเนอะเขาใช้เขาเรียกว่าหนึ่งครั้งร้อยคบเพลิงเนอะแล้วก็สิบครั้ง อ่าใช้หนึ่งพันคือถ้าเราโบ้สิบครั้งเนี่ยเราจะได้แค่สามทีแล้วเราปิดคลิปแน่นอนนะเพราะฉะนั้นมันจะเร็วเกินไป <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มทีละครั้งนะฮะแล้วก็รอบนี้เนี่ย เราจะเขาเรียกว่า เนื่องจากมันมีของเปิดน้อยเนอะเราจะขอเดิมพันกันนิดนึงอ่าตั้งแต่ทำกาชามันยังไม่เคยเดิมพันเลยคิดหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วโอเคฮะถ้าเราเปิดน้องชูครีมได้ภายในคลิปนี้นะภายใน สามพันเก้าร้อย คบเพลิงนี้นะฮะเราจะไปซื้อที่อยู่น้องชูครีมให้ครับนี่เป็นไงสุดยอด เขาเรียกว่าเปิดตัวพร้อมที่ดินอยู่ไหนวะอันนี้ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ เออนี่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  อ่านี่นะฮะ ถ้าเราได้ตัวน้องเราจะหาบ้านให้น้องอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเติมไอ้พวกนี้เลยนะ คือไอ้เต็มที่เนี่ยมันก็คือพวก Kingdom Pass นะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำ quest อะก็เลยเล่นไม่ทันก็เลยไม่ได้เติมแหละอะไรเงี้ย เออเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้เราจะเอาเขาเรียกว่าที่อยู่ของน้องชูครีมเป็นเดิมพันเนี่ย ไหนวะแม่งกดไม่ถูกกันทีเอออ่ะโอเคฮะถ้าใครอยากให้น้องชูครีมมีบ้านก็ขอให้น้องเขาออกแล้วกันเพราะถ้าน้องไม่ออกก็ไม่มีทั้งบ้านมีไม่มีทั้งตัวนะ <laughs> อะไรวะบ้าโอเคฮะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในโทนที่แบบ soft ๆเนอะไม่ได้เป็นโทนแบบสิริเหมือนคลิปที่แล้วเพราะคลิปที่แล้วนี่คือแบบโอ้โหฟังเสียงตัวเองไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะมันเร่งเสียงไม่ได้มันปวดเหงือกปวดฟัน ปวดจานปวดกระดูกมากอะไรอย่างนี้บ้าโอเคฮะหลังจาก พูดพร่ำอารมณ์บทมาแล้ว เริ่มกันเลยดีกว่าฮะครั้งแรกฮะ ขอทุกคนเอาใจช่วยพี่ด้วยนะครับจริงๆอยากได้น้องชูครีมมากๆเลยเอามาเขาเรียกว่าประดับแก๊งเราไปกันเลยซื้อ ถ้าได้มันจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้คือไม่เคยไปดูใครเปิดเลยนะคืออยากรู้ว่าเปิดได้เองจะเป็นยังไงวะโอ้โหเรียบร้อยที่สุดท็อปปิ้ง รู้แล้วว่าท็อปปิ้งเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะขอแบบก็ว่าเล่นสูตรเดิมนะกดออกกดเข้า และกดเปิดอะไรอย่างงี้คือมันเป็นความเชื่อฮะ เป็นความเชื่อว่าแบบเหมือน reload reload แล้วไปไป reset rate อะไรเงี้ยเออ โอ้เยลลี่ แม่เจ้า อ่ะป่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกก็เรียกว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าภายใต้ สามพันเก้าร้อย ที่เราสตาร์ทไปเนี่ยมันจะได้น้องชูครีมบ้างไหม โอ้โหแม่งสามครั้งเกลือล้วนๆบ้าไปแล้วเดี๋ยวขอตะบัดสัตว์นี่กดเล่นหนึ่งที เราเป็นคนชอบแบบย้อนแย้ง จะเล่นสูตรจะกึกกักอยู่ๆก็กดไปเองอะไรเงี้ย โอ้โห ได้แต่ท็อปปิ้ง โอ้โห มันจะไม่มีอะไรในตู้เลยเหรอวะ คืออยาก จริงๆมันมีคัมภีร์เนอะแต่ว่าอยากได้ตัว โอ้น้ำตาจะไหล วันนี้มันจะได้ไหมมันดูเงียบเหงาเศร้าสร้อย แบบว่า ตะบอยหงอยตึงมาก ไม่รู้จะทำอะไร คือแบบว่าหมดความหวังน้ำตาโรยริน เนี่ย นี่แม่งวันแห่งท็อปปิ้งหมดเนี่ย โอ้โหจบนี่จะไปซื้อชาไข่มุกกินแล้วจะบ้าตายมาแต่ท็อปปิ้งวะเนี่ย อยากจะกดสิบทีมันรู้แล้วรู้รอด แต่เราก็อยากจะวัดดวงเหมือนกันไงว่าแบบมันมันแบบมันจะได้ไหมนะเปิดทีเปิด ทีนึงทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกดไปก่อน มันมีคนที่เขาเปิดได้อยู่นะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราเชื่อมั่นในดวงแล้วกันเนาะ เอาละฮะมีที่อยู่ของน้องชูครีไปเดินพัน ตอนนี้เราหมดไปแล้วประมาณ นี่เก้าร้อยแล้วล่ะ ได้แต่ถอนหายใจ โอ้โหเปลวไฟแห่งภาคี นี่เรากำลังดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่วะเนี่ย อะไรภาคีภาคีเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุตส่าห์มีเปลวไฟวุ้งวิง นึกว่ามันจะได้อะไรดีๆ อย่านะแกอย่าอย่าให้ฉันหมดความอดทนไม่งั้นฉันจะกดบึ้ม สิบครั้งไปเลยนะ โอ้โหน้ำตาจะไหลหรือเราไม่อ่อนวะกดกดไปก็ได้ลองดู ทำไมอ่ะ rate หนึ่งครั้งมันก็ควรจะแบบเอาไปหาร rate สิบครั้งอ่ะ มันก็น่าจะได้บ้างสิวะ โอ้ตายแล้วครับ อ่ะไม่เป็นไร วันนี้อาจจะแบบดูไม่ค่อยได้แบบเฮฮาปาร์ตี้มากนะฮะ เราจะไม่ได้ร้อนร้อนแรงหนังไฟเยอร์ โอ้โห เป็นพี่บุนดาบุย บุนดาเบสสิวะบุนดาเบส เขาบอกไว้ แต่ไม่เป็นไรเราต้องมีศรัทธาฮะ ศรัทธาของผู้กล้า เพลงใครวะพี่ปูพงศิษฐ์ไม่รู้เหมือนกันเพลงศรัทธาไม่ใช่โป่งหินเหล็กไฟ เออสักอย่างวงอินคาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ละวงนี่ใหม่ๆทั้งนั้นพูดมานี่คือรู้รุ่นเลยรู้รุ่นแน่ๆ ฮึบโอ้ ไม่ได้เลยอะคือแบบโอ้โห ชายกระโปรงชุดน้องยังไม่เห็นสักตัว เฮ้ย มันจะเค็มขนาดนี้ไม่ได้นะ โอ้โหคือไม่คิด คือไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่ามันจะอย่างเงี้ยคือในใจก็แอบแอบอยากได้คัมภีร์บ้างอะไรบ้างนี่คือแบบ โอ้โห มาแบบท็อปปิ้งรัวๆ อะไรก็ไม่รู้เปลวไฟภาคีคือขออย่างอื่นบ้างก็ได้ โอ้โหคุณแก้วมังกรครับเดี๋ยวนะแก้วมังกรไม่ใช่สิวะต้องเรียกว่าถ้วยไม่ใช่ถ้วยด้วยมันคืออะไรอ่างแล้วกัน เอออ่างมังกรเนี่ย
Wow.
โอ้โห พ่นอะไรออกมาหน่อยเถอะขอพ่นตัวน้องชูครีมมาหน่อยเถอะ อย่าพ่นในพวกเปลวฟงเปลวไฟมาเลยท็อปป้งท็อปปิ้งเนี่ย พี่มีเยอะแล้วน้องพี่มีเยอะแล้ว เออขอตัวชูครีมหน่อยนี้ ชูครีมมานี้ มืส โอ้ สุดยอด แม้แต่คำวิงวอน ก็ไม่เห็นหัวเรา หรือเราจะไงดีอะหรือเราจะแบบหรือตอนครั้งสุดท้ายเราจะแบบบึ้มสิบครั้งดีแล้วกันเนอะ มันจะได้ดูแบบ มันจะได้ดูแบบอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างอะไรเงี้ยเผื่อแบบ ให้มันจบจบ เผื่อมันได้ไง คือหนึ่งครั้งมันดูแบบ หรือมันไปหาเลทจริงๆอะไรเงี้ย โหเป็นการเปิดกาชาที่แย่มากวันนี้ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยปกติเปิดตรงเปิดตัวมันจะแบบ ไอ้นี่เลยอะ หรือเรามักมากไปว่าคนอื่นเขาก็เปิดกันเยอะแยะตะแปะขายถั่วมากมันก็จะดูแบบ ได้เยอะ แต่เราแบบมีน้อยมีน้อยเราก็อยู่อย่างมักน้อย เราต้องอยู่แบบ คนเจียมตัวก็ได้แต่เจียมใจ โอ้โห ท็อปปิ้งยังได้ขั้นต่ำ สุดยอด วันนี้เราไม่ได้ทำบุญด้วยกระเพาะปลาสินะแต่เราก็กินไปแล้วนะเราแค่ลืมใส่บาตร นั่นไง เฮ้ย โอ้ชูครีมจริงๆแม่งมาเป็นเศษ จะดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> อย่างน้อยก็มีหน้าให้เห็นแต่ไม่ได้ตัว โอ้โห คนไม่มีใจทำอะไรก็ไม่ได้ตัว เอาละฮะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เหลือที่เหลือหนึ่งพันขอบึ้มไปเลยแล้วกันเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการแบบ แต่ก็ไม่แต่ก็อยากรู้อะคือจริงๆใจอยากรู้มากเลยนะว่าแบบ ว่ามัน ว่ามันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบ เอาไงดีฮะ เราก็อยากรู้กดหนึ่งครั้งมันจะได้ไหมหรือเรากดสิบครั้งเลยไหม ไงดีวะ เรากดสิบครั้งเลยแล้วกัน อุ้ยกดผิด อ่ะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะเดี๋ยวขอบึ้มสิบครั้งเลยแล้วกันคือแบบส่วนตัวคืออยากแบบแป๊บนึงนะ ขอออกไปดึงดวงไม่ใช่ดึงดาว อ่าหรือไปแต่ไปเปิดกาชาไอ้พวกตัวนี้ทิ้งสักรอบไปก่อนกันนะ สุ่มสมบัตินี้เล่นดีวะ สุ่มครั้งสุ่มครั้งหนึ่งก่อน โอเคเรามีความเชื่อเราสุ่มสมบัตินี้ทิ้งก่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มมนุษย์สิบดาวจบจบ เออแต่กระติ๊กอยากได้พอดีเลย โอเคปะเกลือจากอันนี้แล้ว อันนี้น่าจะดี โอเคฮะมาเอาใจช่วยด้วยแล้วกันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับแล้วก็จะปิดคลิปนี้แบบได้ตัวได้บ้านหรือว่าได้เกลือได้แต่หน้าตะกี้ก็ไม่รู้โอเคไปกันเลยฮะ เฮ้ยซึบ <laughs> มือกุมหัวอยู่เนี่ยมือกุมหัวมือกุมหัวตูม โอ้ โอ้โหแม่งได้สาววัดแซงทูรี่ โอ้ยขยะล้วนๆโอ้โหคนแบกเสา โอ้ยเกลือไหมเกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือ เออเกลือแน่ๆ โอ้โหนะขั้นต่ำ โอเคเรียบร้อยฮะ โอ้ วันนู้นยังรู้สึกผิด ไปนั่งหาน้องในกิวอยู่โอ้โหสุดยอด วันนี้เวรกรรมมันตามทันจริงๆ โอ้เปิดกาชาน้องชูครีมมันเป็นเรื่องนี้นี่เอง โอเคเอาละฮะ สุดท้ายเราก็จบด้วยความเหงาหงอยเดี๋ยวเรามีเศษอะไรเท่าไหร่บ้างวะเนี่ยเรามีเศษน้องชูครีมโอ้โหเศษสาม เศษสามด้วย คือที่ได้จากตะกี้เลยนะไม่ได้จากที่อื่นเลย <laughs> ใส่แตร โอ้เซตมาได้ใช้จริงๆโอ้โอเคฮะวันนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าได้รับความสนุกสนานไปแบบ เขาเรียกว่าพอสมควรเนอะอาจจะนิดนึงแหละนะฮะ อาจจะไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้มากแต่คือเหมือนแบบใจอยากจะเอาชนะดวงไงไม่คิดว่ามันจะแบบจะเกลือเกลือขนาดนี้ โอเคเนี่ยดูโอ้โหน้องๆเป็นงานที่บ้านนี่คือเราใช้เราใช้น้องๆเขาเรียกว่าคุกกี้ผู้หญิงทำงานกันอย่างหนักหน่วง คือต้องบอกว่าเกมนี้มันไม่รู้ตัวตัวไหนผู้หญิงผู้ชายนะคือหน้าตามันหวานหมดเลยก็เอาเป็นว่า เราตีตีว่าไอ้สี่ห้าตัวที่อยู่ในจอนี่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะดูโอ้โหตีดาบช่างไม้ผ่าฟืนกวาดบ้าน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะส่วนไอ้พวกผู้ชายนี่คือไปเดินเล่นอยู่ไหนๆแน่เลยเนี่ยดูดิไอ้พวกซันกีฟสปาร์กิ้ง อ่ามาร์แลนด์คิซึโนวาเนี่ยโอ้โห เนี่ยคุณลุงนักสืบ พี่มันม่วง โอ้โหไปเดินเล่นดูดิโอ้ชิวนี่ น้องสโนน้องอะไรตัดไม้กันอยู่โอเคฮะ สุดยอดเกมคุกกี้ใช้แรงงาน อ่ะยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเขาเรียกว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวไปตุนของตุนอะไรมาแล้วก็น่าจะได้เรียกว่าเห็นการเปิดกันอีกส่วนเพชรไปตุนมาละเดี๋ยวไว้เปิดเรียกว่าตัวละครหน้ากันแล้วกันนะครับ โอเคฮะวันนี้ก็ผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้จากกันไปด้วยความเอื้อเกลือจริงๆเลยบ๊ายบายจ้า